สวัสดีค่ะ โอเองนะคะ ก็รอบนี้โอจะมาแชร์ การทำครีมบำรุงผิวหน้าโอใช้เองกันบ้างนะคะ ก็วิธีนี้จะเป็นวิธีแบบกวนง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเริ่มต้นด้วยการเติมน้ำลงไปในหม้อน้ำนะคะ ตั้งไฟนะคะ และอันดับต่อมาค่ะ เตรียมน้ำสำหรับทำเครื่องสำอางนะคะ รอบนี้โอจะไม่มีน้ำกลั่นสำหรับทำเครื่องสำอางนะ แต่โอจะใช้น้ำดื่มค่ะ รอบนี้โอจะเลือกใช้น้ำดื่มของ Big C นะคะ เพราะว่าของเขาผ่านกรรมวิธีระบบ Reverse Osmosis นะคะ โอถึงเลือกใช้ค่ะ และถึงได้เติมดิสโซเดียมลงไปนะคะ เพื่อป้องกันนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะมาเตรียม การทำสารบำรุงกันนะคะ ที่ต้องละลายด้วยความร้อน ตรงส่วนนี้มันจะมี white oil นะคะ ที่เราเตรียมไว้แล้วกับเชียบัตเตอร์ เทผสมรวมกันค่ะ แล้วนำไปตั้งไฟ ให้เดือด คนจนกว่ามันจะละลายนะคะ ค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ เราเอามาพักลง ก่อนค่ะ ตรงส่วนนี้น้ำมันกับเชียบัตเตอร์ยังไม่ละลาย เราก็ต้องคนให้มันละลายก่อนนะคะ น้ำมันกับเชียบัตเตอร์ละลายแล้วนะคะ เรานำ ลงมาค่ะ มาพักลง ก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวโอขอเก็บอุปกรณ์ก่อนนะ เดี๋ยวเรานำแก้วเปล่ามาใบหนึ่งนะคะ น้ำที่เราเดือดเมื่อกี้นี้แล้วค่ะ ที่เราพักไว้เมื่อกี้นี้นะคะ เราเอาแก้วเปล่าค่ะ แบ่งน้ำออกมาเป็น2ส่วนค่ะ ออกมานิดเดียวพอค่ะ เหตุผลนะคะ แบ่งน้ำออกมา ตรงส่วนนี้เดี๋ยวเราเอามาพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ น้ำตรงนี้อย่าเพิ่งเอาไปทำอะไรนะคะ ตรงแก้วเล็กๆใบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำตรงนี้มาละลายกับสารบำรุงที่ต้องละลายด้วยน้ำนะคะ อันนี้เราพักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมขั้นตอนการสร้างเนื้อครีมกันดีกว่านะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มกัน นำสารสร้างครีมค่ะ ตัว Light Cream Maker นะคะ Light Cream Maker ตรงส่วนนี้แล้วค่ะ เพราะตัวสร้างครีม เทไปให้หมดนะคะ เทไปให้หมด เทลงไปในน้ำให้หมดค่ะ ทีนี้เราก็คนอย่างเดียวค่ะ ใช้เวลาคนนานนิดนึงนะคะ ก็คนเร็วๆค่ะ คนจนให้มันเนื้อมันเป็นเนื้อครีม ตีไปเรื่อยๆค่ะ ตีไปเรื่อยๆ อย่าหยุดค่ะ เราใช้ความเร็วสักหน่อยนะคะ อย่าช้าค่ะ น้ำเมื่อกี้ที่เทตรงส่วนหนึ่งไว้อะค่ะ ต้องรอให้มันเย็นก่อนนะคะ ถึงจะเอามาใส่สารบำรุงได้นะคะ ครีมเริ่มจะข้นแล้วค่ะ คนกันไปเรื่อยๆนะคะ จน ให้เนื้อครีมข้นขึ้นเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ครีมเริ่มข้นขึ้นแล้วนะคะ เริ่มเซ็ตตัวแล้วค่ะ ข้นแหละ น้ำครีมเมื่อกี้นี้พักไว้ก่อนนะคะ ครีมเริ่มเซ็ตตัวเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อมา นำน้ำที่เมื่อกี้ที่แบ่งไว้ส่วนหนึ่งค่ะ เอามาเทใส่ผงวิตามิน B3 นะคะ และใส่ส่วนผสมสารบำรุง อีก3ตัวค่ะ ที่มีเลมอน Natto Gum นะคะ แล้วก็ขมิ้น เทส่วนผสมลงไปค่ะ แล้วคนเป็นจะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ คนจนกว่ามันจะละลายค่ะ สารบำรุง คนสารบำรุงนะคะ ให้มันละลายค่ะ ก็ใกล้เริ่มใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ กลัวไม่หมดต้องเทเพิ่ม เดี๋ยวจะได้ของ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเทส่วนผสม ที่เมื่อกี้นี้ที่เราละลายเชียบัตเตอร์นะคะ กับน้ำมัน ตัวนั้นนะคะ เริ่มเทก่อนเลย เทลงไปในครีมค่ะ คนก่อนนะคะ คนก่อน คนไวๆค่ะ ต่อมานะคะ เทสารบำรุงที่เมื่อกี้เนี่ยที่ละลายอะค่ะ เทไปให้หมดค่ะ ที่เหลือ แล้วคนต่อค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ คนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ สาร3ตัวที่เหลือค่ะ ตัวนี้เป็นตัวซิลิโคนชนิดเบานะคะ เราก็จะมีสารกันเสียค่ะ ใส่เลย ต่อมาก็น้ำหอมค่ะ เป็น3ตัวสุดท้ายนะคะที่ใส่ ถึงตอนนี้นะคะครีมของโอก็เสร็จแล้วนะคะ ก็สูตรนี้เป็นสูตรที่ช่วยบำรุงนะคะบำรุงผิวหน้า ช่วยดูแลกระฝ้าจุดด่างดำลดริ้วรอยค่ะ และช่วยเสริมคอลลาเจนกระชับผิวด้วยนะคะ ตัวนี้ ใช้นานๆไปแล้วคุณจะรู้สึกได้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ถึงตอนนี้ก็จะ มาบรรจุใส่กระปุกนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตาม ดูจนจบนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะ พอครีมเสร็จแล้วนะคะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย ออกเหลืองๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวโอจะลอง แต้มให้ดูค่ะ ซึมไวค่ะ ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการเทสครีมกันนะคะ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอเช็ดหน้าก่อนนะคะ เมื่อกี้เพิ่งล้างหน้ามาค่ะ ทุกครั้งล้างหน้าเสร็จก็ต้องมาเช็ดโทนเนอร์ก่อนนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวรอให้ หน้าแห้งแป๊บนึงค่ะ อันนี้โอจะตบด้วย เซรั่มครีมนะคะ เซรั่มเจล พูดผิด อันนี้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วค่ะ ต้อง ใช้บำรุงก่อน ถึงเวลาค่ะ มาเทสครีมกันเลยนะคะ สูตรนี้ที่โอแนะนำค่ะ ขอแนะนำเลยมันเป็นสูตรบำรุงผิวค่ะ ให้ขาวใสนะคะ คือไม่มีสารต้องห้ามอยู่แล้วค่ะ ทำเอง ก็เพื่อนๆเอาสูตรนี้ไปทดลองกันได้ค่ะ โอจะใช้แค่ฝ่ามือนิดเดียวนะคะ นวดให้ทั่วค่ะ ก็เนื้อครีมมันจะแห้งไวค่ะ แต่โอจะชอบนวดหน้า ให้หน้ามันตึงๆค่ะ จริงๆขั้นตอนนี้ค่ะ ถือว่าเสร็จแล้วนะคะ แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลากลางวันของโอนะคะ โอจะขอทาครีมกันแดดนะคะ และตบด้วยแป้งฝุ่นเนาะ ไหนๆก็ทาแล้ว คือวันนี้ไม่ได้ไปไหนค่ะ แต่ ต้องทาครีมกันแดดอยู่บ้านให้ได้ ค่ะ แค่นี้แหละค่ะ จบการรีวิวนะคะ ครีมตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการ ดูแลผิวค่ะ ขาวใสจุดด่างดำค่ะ กระฝ้านะคะ และตัวนี้สำคัญมาก มันเติมคอลลาเจนให้เราค่ะ โอเคค่ะ ขอขอบคุณนะคะที่ เล่นคลิปนี้นี่โอ้ใช้เวลา ตัดต่ออยู่ 3-4 วันเลยค่ะ กว่าจะเสร็จนะคะ ยังไงถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ